BEINGISAN แบบรอบบ้านผ่านเมืองส่งต่อเรื่องเล่าสู่พี่สู่น้อง เก็บมาเล่าเอามาฝากประวัติบ้านตำนานเมืองคลิปนี้พาพี่น้องท่านผู้ชม มานำห้อยเงินตราโบราณที่ใส่กันในภาคอีสาน และก็ลุ่มแม่น้ำโขงในอดีต มาครับพี่น้องเข้ามาไปย้อนรอยนำฮอยปู่ย่าตายายเบิ่งว่า แต่ก่อนแต่เก่าเพิ่นซื้อขายแลกเปลี่ยนกันแนวใด ในภาคอีสานและกับบ้านเมืองในลุ่มแม่น้ำโขงในช่วงสมัยรัชกาลที่สี่ที่ห้านั้น นอกจากสิใส่เงินเหรียญพดด้วง ของรัฐบาลสยามแล้ว ในท้องถิ่นก็ยังมีการใส่เงินตราของตัวเองกันอยู่ในการแลกเปลี่ยนซื้อขายสินค้านั่นก็คือเงินห้างและก็เงินห้อย เงินตราโบราณนี่ สิใส่น้ำหนักของเนื้อเงินเป็นเกณฑ์ โดยเงินห้างผลิตจากเงินบริสุทธิ์ ภายหลังได้มีการผลิตเงินห้อยเข้ามาใส่เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่ง โดยการผสมโลหะเข้ามา ซึ่งบ่แม่นเนื้อเงินบริสุทธิ์ทั้งหมด จึงมีราคาค่างวดต่ำกว่า ทวัชปุณโณทกเพิ่นได้เขียนอธิบายเกี่ยวกับเงินห้างและก็เงินห้อยไว้ในบทความเงินตราภาคอีสาน ใน ศิลปวัฒนธรรมฉบับธันวาคมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดมีรายละเอียด กล่าวไว้ว่าเงินห้างมีสันนิษฐานคือกันกับห้างข้าวหมู หรือห้างหญ้าคอกม้า รูปร่างเลี้ยวลี่ หัวท้ายงอน คือกันกับเรือไหหลำโดยทั่วไปมีขอบ คือแคมเรือทั้งสี่มุม มีท้องเป็นร่อง คือกันกับท้องเรือแต่ว่าบ่ลึก มีขนาดยาวประมาณหกนิ้วฟุต กว้างประมาณสองนิ้วฟุต หนาครึ่งนิ้ว มีน้ำหนักยี่สิบห้าบาทสองสลึง ฝ่ายหลวงผดุงแคว้นประจักษ์จันทร์อุตรนครข้าหลวงกำกับราชการเมืองสกลสมัยรัชกาลที่ห้า ได้เขียนเรื่องเงิน ของราษฎรภาคอีสาน ในหนังสือลัทธิธรรมเนียมของโรงพิมพ์ครุสภาปีพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยสี่หน้าที่ที่สิบแปดถึงหกสิบสองได้ให้รายละเอียดเรื่องเงินห้างไว้ว่า ที่มุมข้างหนึ่งมีดวงตาตอกประจำในดวงตานั่นเป็นอักษรจีนสองอักษรแต่บ่ฮู้แปลว่าจังใด ในทองเงินข้างมุมที่ตอกตานั่น มีห้อยขีดตีนกาสองเส้น เบิ่งคือเลขจีนสำหรับนับนัมเบอร์ สิมีจังสี่คือคือกันทุกๆอันทุกๆห้าง เงินห้างสิมีน้ำหนักหกตำลึงหกสลึง โดยทั่วไปเงินห้างมีอยู่สองแบบนำกันก็คือหนึ่งเงินห้างห้างไก่ คือเงินห้างที่กลางท้องแท่งเงินสิมีร่องกลมคือกันกับก้นหอย ลึกประมาณกระเบียดหนึ่ง ส่วนอื่นๆก็คือกันกับเงินห้างทั่วไป สอง เงินห้างศีสะโปคือเงินห้างที่มีรูปร่างด้านหัวข้างหนึ่งเป็นปม ใหญ่กว่าอีกข้างหนึ่งจังเอิ่นว่าเงินห้างหัวโป สำหรับหัวตรงที่ปมโปนี่สิใส่เป็นที่ตอกตาประจำและก็ขีดเครื่องไม้ตีนกา เงินห้างนี่หลวงผดุงแคว้นประจันได้ให้คำอธิบายว่าเป็นเงินที่ผลิตขึ้นในประเทศญี่ปุ่น มีใส่ทั่วไปในประเทศญวนและก็ประเทศเขมร ซึ่งเบิ่งแล้วเป็นเงินตราสากลที่ใส่ทั่วไปในหลายประเทศ เงินห้างนี่บางแห่งก็เอิ่นเงินแทง บางแห่งก็เอิ่นเงินแน่น บางแห่งก็เอิ่นเงินแน่น ราคาค่างวดของเงินห้างนี่ก็สิขึ้นอยู่กับน้ำหนัก โดยทั่วไปเงินห้างห้างหนึ่งสิมีน้ำหนักอยู่หกตำลึงหกสลึงเท่ากันกับยี่สิบห้าบาทสองสลึงการใส่เงินห้างซื้อสินค้าจังใส่ซื้อสินค้าที่มีมูลค่าหลายๆหรือว่ามีมูลค่ามากหากซื้อสินค้าที่มีค่าบ่ถึงยี่สิบห้าบาทสองสลึงก็สิใส่เงินบาทเงินสลึงหรือว่าเงินเฟืองแทน สำหรับเงินห้อยหลวงผดุงแคว้นประจันได้อธิบายรูปพรรณสันฐานของเงินห้อยไว้ว่าเงินห้อยเป็นเงินลอชนิดหนึ่งมีรูปพรรณอย่างเดียวกันกับเงินห้าง แต่ว่าหัวสิเลี้ยวคือกันกับกระสวยที่ใส่ใส่ได้ท่อหุกท่อผ้า บ่มีตาบ่มียี่ห้อและก็บ่มีเลขหมายนำเบอร์คือเงินห้างเงินตู้ อีกอย่างหนึ่งเงินห้อยหรือว่าเงินห้อยนี่บ่แม่นเงินที่หล่อด้วยเงินแท้ๆเป็นชนิดเงินปนคือเอาทองสำริดหรือทองขาวมาหลอมสูบในไฟไล่ขี้โลหะออกไปหลายๆเทื่อจนตะกั่วและกะชิ้นที่ปนอยู่ในเนื้อทองสำริดผสมกับเนื้อเงินแท้ๆในสัดส่วนเงินหนักสิบสลึงทองสำริดหนักเจ็ดบาทสองสลึงรวมน้ำหนักแล้วสิบบาท นำโลหะผสมใส่เบ้าหลอมไฟให้ร้อนจึงเกิดการหลอมละลายแล้วก็นำลงไปเทในพิมพ์สิได้เงินห้อยหนึ่งแท่ง สันฐานของเงินห้อยที่หล่อแล้วเป็นทรงยาวลี่คือกันกับกระสวยทอผ้ายาวประมาณห้านิ้วฟุตกว้างประมาณหนึ่งนิ้วฟุตหนาประมาณครึ่งนิ้ว ทางหัวท้ายสิเลี้ยวตรงกลางสิป่องมีปุ่มเป็นลายตลอดแท่งเงิน ตรงจุดที่เป็นปุ่มปุ่มนั่นก็สิเป็นเงินแท้ ส่วนแท่งเงินก็สิเป็นเงินผสม การหล่อเงินห้อยนี่หล่อกันได้เสรีคือกันกับเงินละบ่ถือว่าผิดกฎหมาย ฉะนั้นช่างที่ฮู้วิธีหล่อก็สิสามารถหล่อเงินห้อยใช้ได้ เงินห้อยที่ใช้ในภาคอีสานบ่ได้ปรากฏเครื่องหมายใดๆที่สิบอกสถานที่หรือว่ามื้อผลิตปีที่หล่อเงินแต่ว่าราษฎรอีสานก็ใช้เงินห้อยเป็นเงินตราแลกเปลี่ยนซื้อขายกันทั่วไป ก่อนที่สิมีเงินเหรียญของรัฐบาลในสมัยรัชกาลที่ห้ามาใส่ในภาคอีสาน ค่าของเงินห้อยกะด้วยบ่เป็นเงินเนื้อบริสุทธิ์คือกันกับเงินตู้และก็เงินห้าง ค่าของเงินจึงมีค่าราคาตามน้ำหนักโลหะ หลวงผดุงแคว้นประจันเพิ่นได้เขียนถึงราคาเงินห้อยสมัยรัชกาลที่ห้าไว้ว่าเงินห้อยแม้สิมีน้ำหนักถึงสิบบาทแต่ใส่กันในราคาเงินห้อยเพียงห้าบาทหรือสามบาทเท่านั้นแล้วแต่สถานการณ์ขึ้นลง เงินห้อยที่เอิ่นกันมาแต่โบราณว่าห้อยน้ำหกก็คือราคาหกบาทนั่นเอง แต่ภายหลังมีผู้หล่อเงินห้อยขนาดน้อยลงมามีน้ำหนักเหลือเพียงห้าบาทสิบสลึง เงินห้อยขนาดน้อยก็เอิ่นเงินห้อยคือกัน ส่วนเงินตราที่เฮาใช้กันในปัจจุบันนี่ก็มีเหรียญกษาปณ์ธนบัตรนอกจากนี้ก็ยังมีวัสดุที่ใช้แทนเงินตราได้นั่นก็คือบัตรแทนเงินและก็เช็คนะครับ เหรียญกษาปณ์ก็เป็นเงินย่อยที่ใช้หมุนเวียนในชีวิตประจำวันของเฮาซุมื้อนี้แหละครับเฮ็ดด้วยโลหะที่มีมูลค่าต่ำเช่นดีบุกสังกะสีทองเหลืองและก็นิกเกิล ประกอบด้วยกันหลายชนิดหลายราคาไปตั้งแต่หนึ่งสตางค์ห้าสตางค์ยี่สิบห้าสตางค์ห้าสิบสตางค์หนึ่งบาทห้าบาทสิบบาท ชนิดราคาต่ำก็สิเฮ็ดด้วยโลหะเพียงอย่างเดียวครับ แต่ส่วนในชนิดราคาสูงตั้งแต่ห้าบาทขึ้นไปก็สิใส่โลหะสองอย่างเฮ็ดเป็นเหรียญอยู่ในเหรียญเดียวกันเพื่อป้องกันการปลอมแปลง เหรียญกษาปณ์หมุนเวียนของไทยสิกำหนดชนิดราคาของเหรียญตามมูลค่าของโลหะที่ใส่เฮ็ดเหรียญกษาปณ์นั้นๆและก็ใส่ขนาดใหญ่ขนาดเล็กของเหรียญกษาปณ์เป็นสิ่งที่บ่งชี้ให้ฮู้ให้ทราบถึงราคาเหรียญ และก็มีการตอกประทับราคาไว้อยู่ตรงหน้าเหรียญ เนื่องจากประเทศไทยเฮามีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นองค์พระประมุขของประเทศ และก็มีพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติจึงมีธรรมเนียมในการออกแบบที่สิต้องมีพระบรมรูปของพระมหากษัตริย์รัชกาลปัจจุบันในขณะนั้นพร้อมด้วยพระปรมาภิไธยของพระองค์ไว้ที่ด้านหน้าของเหรียญกษาปณ์ที่ใส่หมุนเวียนทุกชนิดทุกราคา และก็ใส่รูปสถาปัตยกรรมของไทยซึ่งแสดงถึงสัญลักษณ์ในทางพระพุทธศาสนามาเป็นรูปที่ด้านหลังของเหรียญกษาปณ์ สถาปัตยกรรมที่สำคัญของท้องถิ่นในประเทศตั้งแต่ภาคเหนือจรดภาคใต้ จึงปรากฏอยู่ที่ด้านหลังของเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนซึ่งทอกับว่าเป็นการแนะนำทางด้านสถาปัตยกรรมและก็ด้านศาสนาให้ฮู้ให้ทราบว่าประเทศไทยเฮาเป็นราชอาณาจักรที่นับถือพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติการผลิตเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนเป็นอำนาจที่รัฐบาลกำหนดให้กรมธนารักษ์กระทรวงการคลังรับผิดชอบทั้งหมดและก็มีการกำหนดชนิดราคาชนิดของโลหะในการออกแบบปริมาณที่สิต้องจัดเฮ็ดจัดทำและก็แจกจ่ายไปทั่วประเทศ สอง ธนบัตรธนบัตรก็เป็นเงินที่มีมูลค่าสูงผลิตขึ้นจากกระดาษที่มีคุณสมบัติพิเศษ หรือวัสดุทนทานอย่างเช่นพอลิเมอร์ ธนบัตรชนิดนี้ก็ประกอบด้วยราคาสิบบาท สิมีสีน้ำตาลราคายี่สิบบาทก็สิมีสีเขียวราคาห้าสิบบาทก็สิเป็นสีน้ำเงินราคาร้อยบาทก็เป็นสีแดงราคาห้าร้อยบาทก็เป็นสีม่วง ราคาพัน ก็สิสีน้ำตาลอมแดง การกำหนดขนาดและก็สีของธนบัตรก็สิมีความแตกต่างกันออกไปตามชนิดราคาของธนบัตรที่พิมพ์ การออกแบบธนบัตรมีธรรมเนียมว่าด้านหน้าของธนบัตรจะต้องมีพระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน เป็นรูปประธานเท่านั้นส่วนด้านหลังก็สิเป็นพระบรมสาธิสลักษณ์หรือพระบรมราชานุสาวรีย์ขององค์บุรพกษัตริย์ ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังมีภาพที่แสดงให้เห็นถึงพระบรมเดชานุภาพและก็พระราชกรณียกิจที่ได้ทรงปฏิบัติไว้ตามสมควร ทั้งนี้โดยคำนึงถึงขนบธรรมเนียมประเพณีและก็ความเชื่อของชนชาวไทยในการออกแบบ ความเชื่อของชนชาวไทยในการออกแบบนำ จังเช่นที่ถือว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นสมมุติเทพหมายถึงพระวิษณุที่อวตารลงมาทรงพญาครุฑเป็นพาหนะ การผลิตธนบัตรก็เป็นอำนาจของรัฐบาลโดยกระทรวงการคลัง แต่ได้มอบหมายให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นผู้ดำเนินการตามที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติเงินตรา อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือบัตรแทนเงินเป็นวัตถุที่ใช้แทนเงินตรามีลักษณะเป็นบัตรที่ระบุชื่อรหัสของเจ้าของบัตรซึ่งสถาบันการเงินเป็นผู้ออกให้ โดยมีสัญญาการให้บัตรแทนเงินนั้น ในวงจำนวนเงินตามที่ได้ตกลงกันไว้ ซึ่งการใส่บัตรแทนเงินชำระสินค้าและก็บริการนั้นสิต้องชำระในครั้งเดียวและก็เป็นก้อนเดียวทั้งจำนวนโดยบันทึกรายการลงในเอกสารและก็ผู้ที่ใส่บัตรแทนเงินสิต้องลงชื่อรับรองรายการในเอกสารนั้นๆแล้วมอบให้แก่ผู้ขายสินค้าหรือบริการและเรียกเก็บเงินได้ในภายหลัง บัตรแทนเงินสิอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ใช้บัตร ที่บ่จำเป็นต้องพกพาเงินสดจำนวนมากไว้กับตัว ก็สามารถซื้อสินค้าข้าวละมากๆได้ จังเหตุให้พ่อค้าและก็นักท่องเที่ยวได้รับประโยชน์ในด้านความสะดวกสบายและก็มีความปลอดภัยมากขึ้นรัฐบาลสิอนุญาตให้สถาบันการเงินดำเนินการออกบัตรแทนเงินที่เอิ่นว่าบัตรเครดิต แต่ผู้ใช้บัตรแทนเงินกับสถาบันการเงินที่ออกบัตรนั้นสิต้องเป็นผู้รับผิดชอบร่วมกัน ในระบบเศรษฐกิจปัจจุบันยอมรับกันว่าบัตรแทนเงินเป็นสิ่งที่ใช้แทนเงินตราได้ บัตรแทนเงินจึงมีลักษณะคล้ายเป็นเงินตราชนิดหนึ่งแต่บ่คล่องโตคือกับเงินตราเนื่องจากผู้ขายสินค้าอาจปฏิเสธได้และก็ยังใช้บ่กว้างขวาง อย่างสุดท้ายก็คือเช็คเป็นเอกสารที่ใช้ชำระหนี้ได้ จัดเฮ็ดขึ้นทำขึ้นเพื่อให้ลูกค้านำไปชำระหนี้ โดยธนาคารพาณิชย์สิเป็นผู้จ่ายเงินให้ก่อนแล้วเรียกเก็บหรือว่าเอิ้นเก็บจากลูกค้าในภายหลัง เช็คทุกใบสิต้องระบุชื่อของธนาคารพาณิชย์ที่ออกเช็คฉบับนั้นรวมทั้งวันที่ชื่อผู้รับจำนวนเงินและก็ชื่อผู้จ่ายเงิน เช็คมีคุณสมบัติคล้ายบัตรแทนเงิน จึงยอมรับกันในระบบเศรษฐกิจปัจจุบันว่าใช้แทนเงินตราได้และก็มีคุณสมบัติคล้ายเป็นเงินตราอีกชนิดหนึ่ง แต่ผู้รับอาจปฏิเสธบ่รับเช็คก็ได้ ฉะนั้นการใช้เช็คจังบ่ค่อยคล่องโตคือกันกับเงินตราหรือว่าเงินสดๆจักเท่าใด อันนี้ก็คือเรื่อง การพัฒนาทางด้านเงินตราของบ้านของเมืองเฮามาตั้งแต่ยุคโบราณในท้องถิ่นอีสานตั้งแต่สมัยใส่เงินห้อยเงินห้างเงินเฟืองเงินสลึงจนกระทั่งมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงมาเป็นเหรียญกษาปณ์แล้วก็ได้มีการ พัฒนาสิ่งแทนเงินขึ้นมานั่นก็คือใบตราสารหรือว่าบัตรแทนเงินต่างๆนะครับ จนกระทั่งเรื่องของเช็คที่ใส่แทนเงิน ใบบุญได้หยิบยกมาบอกเล่าเว้าสู่พี่น้องฟังแล้วก็สิได้อำลาพาจาก ฝากพี่ฝากน้องซอยไลค์ซอยแชร์กดติดตาม เป็นแรงอกแรงใจในการบันทึกเรื่องเล่าประวัติบ้านตำนานเมืองไว้ใน YouTube พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ